วัสดียามเช้านะครับ วันนี้ก็แจกความสดใสด้วยต้นกันเกรานะครับ ซึ่งที่บ้านเนี่ยเขากำลังบานเลยนะครับ บานดีมากเพื่อนๆดูดินี่นี่นี่ดูดิ นะครับอาจจะให้ดูทุกคนนะครับ คุณแฟนเขาใส่ปุ๋ยบำรุงนะครับ ทีนี้ก็ออกมาแบบ ตะพึดตะพือครับโอ้โหใช้คำว่าตะพึดตะพือ นะครับ ดูดิดูดิโอ้โหทุกคนดูดิ เต็มไปหมดเลยครับ ดีมากๆนะครับ แล้วก็ใครที่อยากจะตัดกิ่งเนาะก็แนะนำกรรไกรนะครับ ตัวของโซโลเนี่ยตัดดีครับ ตัดไปเลยกิ่งไหนที่มันแห้งๆผมก็จะตัดเลยนะครับมีผึ้งอะไรมาตรงมาตอมด้วยทุกคนนะครับ ซูมเห็นไหม มันบินไปไหนแล้ววะไม่รู้อะนะครับ ดูดิทุกคน โหไม่น่าเชื่อครับว่าเขาจะ รอดพ้นจากการตุยมาได้นะครับ แล้วก็ ดอกเต็มเลยนะครับอ่ะโอเคครับ ใครจะปลูกก็ปลูกได้นะ มันมีกลิ่นหอมเบาๆนะครับ แล้วก็ ฝากพิกัดกรรไกร ไปด้วยครับ ตัดกิ่งครับ โอเคครับ